ประชาชนประสบนิกรชาวไทยยังคงแสดงความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของพระองค์ท่านครับ อย่างที่โรงเรียนชลประทานวิทยาจังหวัดนนทบุรีนะครับในช่วงเช้าที่ผ่านมา ระดับชั้นปฐมวัยคืออนุบาลเนี่ยนะครับได้ร่วมกันแสดงความอาลัยต่อพระองค์ท่านแปลอักษรนะครับแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านด้วยไปชมภาพนี้แล้วพักกันครู่เดียวครับ
ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา
อันนี้จัดขึ้นเพื่อถวายอาลัยแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเพื่อให้เด็กได้รู้จักระลึกถึงนำคำสั่งสอนของในหลวงเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กอะค่ะหนึ่งคือมีเรื่องของแปลอักษร อันนี้เราใช้เด็กอนุบาลสามค่ะ ประมาณสามร้อยคนนะคะบูธต่างๆในนี้จะเป็นเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของในหลวงทั้งหมดเลยนะคะ เป็นเรื่องของป้ายนิเทศประมาณสามป้ายสามบอร์ดนะคะจะแบ่งกิจกรรมออกเป็นหลายๆกิจกรรม แล้วก็จะมีซุ้มของเศรษฐกิจพอเพียง ซุ้มของเอ่อชาวเขาชาวไทยภูเขาที่ในหลวงท่านทรงไปให้คำแนะนำในเรื่องของการปลูกผักชนิดต่างๆนะคะ มีโครงการฝนหลวง อันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์ก็เลยเอานำมาให้เด็กได้เรียนรู้ ค่ะ